สวัสดีค่ะพวกเราช่องพังลักกี้ แฟมิลี่ค่ะ นะคะ อันนี้ก็พาลักกี้นะคะมาอาบน้ำนะคะ นานๆจะได้ลงคลิปทีเนาะ พาอาบน้ำนะคะพาลักกี้มาอาบน้ำจ้านะคะ พามากับพ่อควานคนใหม่นะคะพ่อควานตอนนี้ก็ยังไม่กลับมานะคะยังไม่กลับมานะคะ พอพาลักกี้มาอาบน้ำนะคะถูตัวนะคะ อาบเร็วหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะช่วงนี้อากาศหนาวก็จะมาอาบน้ำเร็วหน่อยนะคะลักกี้นะคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะก็อาบมาอาบแต่หัววันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะคะก็พาลักกี้มาอาบน้ำนะคะมาอาบทุกวันนะคะน้องขวัญก็ เพิ่งจะได้ว่างนะคะวันนี้ก็เลิกเรียนเร็วนะคะก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะลงนะคะ <laughs> วันนี้เลิกเรียนเร็วก็เลยมาถ่ายคลิปลงนะคะ <laughs> เพิ่งจะว่างนะคะ อ๋อพ่อควานคนใหม่นะคะก็มาอาบน้ำให้ลักกี้ดู <laughs> ขัดตัวนะคะขัดก้น <laughs> ขัดตัวขัดก้นแล้วนะคะ พ่อควานอ่อนก็ยังไม่มานะคะพ่อควานอ่อนก็ยังไม่มาเนาะ <laughs> มาอาบเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศหนาวนะคะก็พาลักกี้มาอาบเร็วนะคะกินน้ำก็นะเพราะว่าน้ำอยู่สวนไม่ไหล <laughs> น้ำอยู่สวนไม่ไหลนะคะก็ เลยมา อาบน้ำกินน้ำอยู่นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะกลับแล้วนะคะจะพาลักกี้กลับแล้วนะคะ <laughs> อาบแป๊บเดียว <laughs> ต้องใส่หนาวนะเปล่าเนาะ นี่ก็ ยังยังแดดอยู่นะคะยังแดดอยู่นะคะ ก็ยังแดดอยู่นะคะมาอาบเร็วหน่อยนะคะเพราะว่า อ่าอากาศหนาวเนาะก็เลยพามาเร็วนะคะ <laughs> คันนะคะ วันนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะคะ ก็เลยพามาเร็วนะคะ พามาเร็วนะคะ หนาวนะจ๊ะ เป็นช่วงเย็นๆนะคะ แต่ก็ยังอากาศหนาวๆเย็นๆอยู่นะคะ ถึงจะแดดออกแต่ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ ก็เลยพาลักกี้มาอาบน้ำเร็วนะคะ แม่จ๋านะคะ ก็จะกลับแล้ว <laughs> จะกลับบ้านแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วนะคะลักกี้นะคะ <laughs> เห็นแต่ข้างหลัง <laughs> เดินไม่ทันนะคะ น้องกายเดินไม่ทันนะคะลักกี้เดินเร็ว <laughs> เป็นช่วงเย็นๆ ตอนนี้เท่าไหร่ละ สี่โมง ตอนนี้เวลาสี่โมงเกือบจะครึ่งแล้ว แต่ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ วันนี้อากาศเย็นทั้งวันนะคะ แต่ก็แดดออกนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ช่วงเย็นๆ <laughs> เงียบๆนะคะ วันนี้ <laughs> ก็มาปรับพ่อควานคนใหม่นะคะ เพราะว่าพ่อควานอ่อนก็ยังไม่กลับมาเนาะ <laughs> พ่อควานอ่อนก็ยังไม่กลับมา น่าจะปีหน้าหรือเปล่าถึงได้กลับมานะคะ คิดว่าก็คิดถึงน้องแก้ว คิดถึงพ่อควานอ่อนนะคะ ก็จะเดินถึงแล้วนะคะ จะเดินถึงบ้านแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาช่องพังลักกี้ แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ